อานิสงส์แห่งบุญ ประติมากรรมทิพยวารีคีตะ เมื่อเทวรถของท่านเจ้าของวิมานมาถึงประติมากรรม วงกลมที่ขดเป็นก้นหอยที่ลอยเรียงรายอยู่ในอากาศก็ส่องแสงสว่างขึ้น ทันใดนั้นก็ปรากฏมีดวงแก้วกลมใส ตกลงมายังผืนน้ำเบื้องล่าง แล้วผุดกลับขึ้นมาจากผืนน้ำนั้น ดึงเอาสายน้ำเป็นเกลียวกลับขึ้นมาด้วย สายน้ำนั้นมีประกายดั่งเพชรสีรุ้งที่ส่องสว่างและดูงดงามจับตา เกลียวน้ำที่พุ่งตามดวงแก้วขึ้นมาในระยะเวลาที่ต่างกัน มีลักษณะเหมือนคลื่นที่สลับกันขึ้นลง มีความวิจิตรงดงามยิ่งนัก และในทุกครั้งที่ดวงแก้วสัมผัสกับวงกลมที่เป็นขดก้นหอยที่ลอยอยู่ในอากาศ ก็จะเกิดประกายสว่างไสว เมื่อดวงแก้วกระทบกับผิวน้ำ ก็เกิดเสียงดังกังวานสดใส ราวเสียงดนตรีทิพย์ที่คอยขับบรรเลงให้ท่านเจ้าของวิมานได้ปลื้มปิติเบิกบานใจในผลบุญที่ได้สั่งสมไว้ จากการทำบุญถวายที่ดิน สองพัน ไร่ ได้กลั่นแผ่นดินและโปรยทราย อานิสงส์แห่งบุญนี้สร้างความปลาบปลื้มใจและความบันเทิงใจให้แก่ท่านเจ้าของวิมานเป็นอย่างยิ่ง